สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพครับฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเป็นช่องอัลติสที่เปิดมาใหม่นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอัลติสเนี่ย ช่องเดียวไม่พอแล้วนะเพราะว่าเข้ามาเยอะมากสต็อกห้าสิบกว่าคันน่ะนะมันมีคันที่น่าถ่ายเนี่ยมากกว่าวันละหนึ่งคันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเปิดช่องนี้เพิ่มใครเป็น เอฟ ซี นะครับอัลติสที่บริษัทเพชรยนต์ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวจะอัปเดตอัลติสกันคลิปนี้เป็นคลิปรวมนะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกของช่องเลยเลยนะมาอัปเดตสต็อกกันนะมีอัลติสเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับมีทั้ง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก ครับตัวไฮบริดตัวเบนซินครบเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่ากันนะขอปีสิบเก้าขึ้นไปเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นประมาณสัก สองจุดหกเก้า นะแล้วก็ผ่อนได้ยาวเจ็ดปีเจ็ดปีประมาณ สี่จุดสี่เก้า ครับมาคลิปรวมคลิปแรกครับขอเริ่มต้นที่คันนี้ได้ไหมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับล้างน้ำเปล่าเสร็จถ่ายให้เลยอัลติสครับ หนึ่งจุดแปด eSport Option นะตอนออกใหม่นี่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น คุณเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ครับได้สีขาวมุกรถสวยน่าใช้ครับฟังก์ชันครบไฟหน้า แอล อี ดี นะครับเป็นแบบว่า แอล อี ดี Projector แล้วก็ แอล อี ดี Light Guide ด้วย สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบครับแม็กสิบเจ็ดลายเท่ๆแบบนี้ใครสนใจคันนี้รีบมาจับรีบมาจองได้นะครับรถสวยน่าใช้มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเอง สี่หนึ่งศูนย์ ฟรีดาวครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาท นะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วนะมี Paddle Shift ครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนด้านหลังครับเบาะแน่นๆตึงๆนะมีเขาเรียกว่าตัวที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะแล้วดูคุณดูแม็กเขาดินะสำหรับ S Sport เนี่ยจะได้แม็กลายนี้นะมีแค่ S Sport กับ S Sport Option นะครับในเจนเนี้ยที่จะได้ล้อลายนี้ นะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบครับรถสวยเลยฝากไว้ด้วยนะคันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ เดี๋ยวมีน้องมาถ่ายคลิปต่อนะคันนี้ไปก่อน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับผ่อน เจ็ดพัน อ่ะมาดูคันที่สองครับคันนี้ เป็น Altis ครับโฉม new อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ ราคาอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบครับ ไมล์เยอะนิดนึงนะไมล์ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครับ ราคาอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่หา Altis นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ราคาถูกแนะนำคันนี้เลยนะราคาดีนะทะเบียน สามสองเก้าศูนย์ ครับเบาะภายในจะเป็นสีดำครับคอนโซลจะเป็นสีดำสำหรับปียี่สิบนะแต่ถ้าเป็นปีสิบเก้าเบาะจะเป็นสีครีมนะครับเจนนี้มีเยอะนะ หน้า new เนี่ยผมมีถ้า หนึ่งจุดหก จี นะมีประมาณยี่สิบคันนะราคาเริ่มต้นอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน แต่เป็นปีสิบเก้าสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปียี่สิบถูกสุดก็คันนี้แหละสี่หกเก้านะครับแล้วก็จะมีปียี่สิบที่ มีจอ Android ติดด้วยนะมีอยู่คันหนึ่งนะครับแต่ใครสนใจนะปียี่สิบแล้วมีจอ Android มีกล้องถอยให้คุณแล้วคันนั้นรู้สึกไมล์แสนสองนะปียี่สิบราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รู้สึกรถไม่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะระหว่างเดินไปสต็อกนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคันนั้นขึ้นรายละเอียดขึ้นเลขไมล์ให้คุณให้ครบเลยนะสนใจเอาติดมือสองสักคันนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นี่เดี๋ยวเดินมาดูนะครับ ระหว่างเดินผ่านไปอัลติสเนาะระหว่างนี้มันมีคลังแคมรี่เยอะมากเลยนะมีแคมรี่มีแอคคอร์ดเยอะเลยนะเดี๋ยวเราเดินไปหาอัลติสกันเดี๋ยววันนี้จะพาดูอัลติสล้วนๆครับส่วนด้านหลังนะครับเรายังมีนี่อยู่ หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับตะกี้เราดูสีขาวใช่ไหมมีสีเทาดำอีกสองคันจอดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปดูนะแต่เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนนะคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนคันนะครับหลุดจองมาเผื่อใครสนใจนะสำหรับ Altis ครับเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาลูกค้าเปลี่ยนคันไปเอาโฉม new นะครับ ทะเบียนสองเก้าเจ็ดสองครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับเป็นปี สิบแปด ปลายปีจดสิบเก้า ไมล์แสนสามราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามเก้าเก้า ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย นะได้ gen เนี่ยนะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับเมื่อกี้เราดูเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม อันนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็น่าใช้อ่ะนะ สิบแปดจุดสิบเก้า ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นผมหาให้ได้อ่ะ สองจุดหกเก้า ถ้าสี่ปีนะ ถ้าห้าปีก็ สองจุดเก้าเก้า ครับถ้าหกปีก็ สามจุดเก้าเก้า เจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า ครับนะปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมใช้แล้วนะทะเบียนสองเก้าเจ็ดสองครับรถสวยน่าใช้หนึ่งคันราคาดีด้วยสามเก้าเก้านะครับได้ gen นี้แม็กสิบหกครับ push start เบาะภายในเป็นสีครีมนะสนใจคันนี้มาจัดได้ติดต่อมาศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับมาดูคันต่อไปคันนี้ ทะเบียนอะไรเนี่ยเอ่อห้าสองสามเจ็ดนะครับคันนี้สี่เก้าเก้าครับไมล์อยู่ เก้าหมื่นแปดพัน แต่เป็นปีสิบเก้าปลายปีครับนะผลิตเดือนประมาณพฤศจินะจดปียี่สิบครับไมล์เก้าหมื่นกว่าครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะราคาเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะฟรีดาวครับได้โฉม new แบบนี้ผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย นะสนใจมาจัดมามาจับมาจองได้นะคันนี้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับดอกเบี้ยก็ต่ำและทุกคันนะครับใครจองมาผมมีแจ้งตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคครับตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้คุณนะเขาจะตรวจ body ภายนอกครับห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าครับเครื่องยนต์และเกียร์ให้พี่ๆเลยมาดูอีกหนึ่งคันครับสี่ศูนย์หกสองคันนี้รู้สึกเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เหมือนกันนะครับเหมือนกับคันข้างๆเลยคันข้างๆไมล์เก้าหมื่นใช่ไหมคันนี้ไมล์แสนสามไมล์เยอะกว่าแต่ถูกกว่าหมื่นหนึ่งนะสี่ศูนย์หกสองเนี่ย สิบเก้าจุดยี่สิบ เหมือนกันเบาะภายในจะเป็นครีมตัดเทาครับ นะเบาะภายในครีมตัดเทาได้เครื่องยนต์เดียวกัน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้าเป็นหนึ่งคันที่เป็นรถสวยน่าใช้นะฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย คันข้างๆผ่อน แปดพันห้าร้อย คันนี้ผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย ครับนี่มีสีขาวอยู่สองคันเฮ้ใครชอบสีขาวมาจัดได้นะสองคันนี้ครับเริ่มต้นที่คันนี้สามสามศูนย์สองคันนี้เป็นปียี่สิบนะ ปียี่สิบเบาะสีดำคอนโซลสีดำครับคันนี้ปีสิบเก้าปลายปีจดยี่สิบเบาะจะเป็นครีมตัดเทานะครับคอนโซลครีมตัดเทาอันนี้ดำหมดเลยทั้งเบาะทั้งคอนโซลนะครับ push start เหมือนกันครับมีแอร์หลังเหมือนกันโฉมเนี่ยข้อดีคือเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะครับข้างหลังเนี่ยช่วงล่างจะเป็นปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆนะผิวสัมผัสแรงสั่นสะเทือนเข้ามามันจะน้อยกว่านะครับแล้วก็เป็น push start นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วโฉมแรกครับแม็กเท่ากันสิบหกนะเป็น ที เอ็น จี เอ อ่ะโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับนะโฉมนี้น่าน่าใช้คันนี้ไมล์แสนสามครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่เก้าเก้าครับฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย จบนะทะเบียนสามสามศูนย์สองผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับไมล์แสนสามตัวคันนี้ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะทะเบียนแปดสองสามสาม สิบเก้าจุดยี่สิบคันนี้ราคาถูกกว่า สองหมื่น ครับ สี่แแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ แปดพันหนึ่งร้อย นะคันนี้สีขาวนะสีขาวก็เนี่ยที่บอกไปนะครับถ้าจะคุณเอาคันนี้นะผมว่าคันแรกคุ้มกว่าที่พาไปดูปียี่สิบใช่ไหมไมล์เยอะกว่า สองพัน โลนะครับแต่ถูกกว่าหมื่นนึงแล้วมันใหม่กว่าหน่อยนึงนะครับอ่ะส่วนคันนี้ครับใครอยากได้เป็นแบบไฮบริดมีเยอะเลยนะ อัลติสไฮบริดนะครับตอนนี้เพชรยนต์มีราคาเริ่มต้นอยู่สี่แปดเก้าปีสิบเก้านะไฮบริด Entry สีบรอนซ์ไมล์แสนสามนะครับแล้วก็จะมีสีเนี่ยแต่เป็นไฮบริด Smart นะปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนหกคันนั้นอยู่สี่เก้าเก้าเองคุ้มเลยนะครับคันนั้นคันนั้นก็คุ้มนะผมบอกเลยว่าถ้าคุณหาไฮบริดคันนั้นน่ะน่าไปใช้นะนะน่าไปใช้ประหยัดน้ำมันนะครับยี่สิบสามโลลิตรนะครับส่วนคันนี้ครับเป็นไฮบริดพรีเมียมราคาโอเคเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่แสนหกครับไฮบริดพรีเมียมมันคือตัว Mid ที่อัปเกรดครับตัว Mid เนี่ยมันจะเหมือนไฮบริดพรีเมียมเลยนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้เบาะหลังพับได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยมีจอ touch screen ที่เพิ่มมาจากตัวไฮบริด Smart หรือ Entry น่ะนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector พร้อม Daylight ครับแต่จุดที่ตัวพรีเมียมมันอัปเกรดมาจากตัว Mid นะคือล้อครับสังเกตล้อไหม ล้อได้สิบเจ็ดนิ้วนะครับลายสวยเลยลายเดียวกับตัว High อ่ะนะครับแล้วก็มี Paddle Shift ให้คุณแล้วนะลูกค้าบางคน ถามมาว่าอยากได้ Paddle Shift Mid ไม่มีนะตอนนั้นต้องไปตัว High อย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้ครับพรีเมียมครับมันเริ่มในปียี่สิบเอ็ดนะมันมีล้อแม็กลายเดียวตัว High ครับแล้วมี cruise control ให้คุณแล้วนะครับคันนี้ป้ายแดงออกมาประมาณล้านหนึ่งนะตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบเอ็ดครับแบตเตอรี่ warranty อีกเจ็ดเอ่ออีกหกปีเต็มนะแบตมัน warranty สิบปีนะครับสำหรับไฮบริดนะอันนี้ก็ใช้มาประมาณสี่ปีพอดีนะเหลือ warranty หกปี ติดอะไรคุณเปลี่ยนศูนย์ได้เลยประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับฟังก์ชันครบครับสีเทาดำคันนี้น่าใช้นะผมบอกเลยเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับรถสวยแบบนี้ไม่อยากพลาดการทะเบียน สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย ไม่เกินเนี้ยนะฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อน เก้าพันหกร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันมาดูสีขาวอีกหนึ่งคันครับสีขาวคันนี้เลยแนะนำนะ คันนี้จะเป็นทะเบียนห้าสี่สามแปดนะปีสิบหกปลายปีจดสิบเจ็ดคันนี้เป็นรถบ้านครับที่ผ่านมาที่ผมพาคุณดูอะรถหน่วยงานทุกคันนะขนาด S Sport ยังเป็นรถหน่วยงานเลยส่วนคันนี้เป็นรถบ้านครับมือเดียวเป็นปีสิบหกผลิตนู่นอ่ะปลายปีนะพวกธันวานะครับจดสิบเจ็ดมาอยู่แสนหนึ่งราคาดีนะแล้วที่สำคัญรู้สึกจะหลุดจองมาคันนี้ทะเบียนห้าสี่สามแปดครับมาอยู่แสนหนึ่งราคาอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามเจ็ดเก้า มันก็จะผ่อนอยู่สามเจ็ดเก้าผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพัน นิดๆนะครับใครสนใจคันนี้ก็ทักมาได้ครับมาดูคันต่อไปถ้าคุณอยากได้ Altis ครับไมล์น้อยๆไมล์ประมาณสัก แปดหมื่น นะครับแล้วได้ปียี่สิบเบาะสีดำคอนโซลสีดำผมมีคันนี้ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสองพันยี่สิบครับนะทะเบียนสามเก้าเก้าศูนย์คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน ครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะห้าหนึ่งศูนย์ครับคันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย เอง นะครับ แปดพันหกร้อย ต่อสัญญาครับได้เบาะสีดำคอนโซลสีดำแอร์หลังมีแล้วช่วงล่างปีกนกคู่ครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับสีขาวไมล์น้อยไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นะถ้าอยากได้ไมล์เยอะผมมีราคาก็สี่หกเก้านะไมล์แสนเจ็ด สี่หกเก้าปียี่สิบแต่ถ้าคุณเอาไมล์น้อยไมล์แปดหมื่นก็อย่างเนี้ยห้าแสนหนึ่งนะใช้เองก็โอเคนะครับไมล์มันน้อยกว่าไม่ข้ามแสนโล เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทผ่อนแค่ แปดพันหกร้อย ครับขอเครดิตดีครับสกอร์ A สกอร์ B คุณผ่อน rate นี้ได้เลยนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะถ้าคุณอยากได้ gen ประมาณนี้ผมมีราคาเริ่มต้นปีสิบเก้านะ ไมล์ประมาณแสนเจ็ดเอ่อไมล์ประมาณแสนสี่นะครับไมล์ไมล์หนึ่งสี่แปดอ่ะราคาจะอยู่แค่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับผ่อนสัก เจ็ดพันสี่ร้อย มีใครหาโฉม new แบบนี้ทักมาได้นะครับอ่ามีเนี่ยเห็นไหม สามแสนเจ็ดหมื่น สีขาวแบบนี้ก็มีนะครับโฉม new ก็เริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะมี สี่สามเก้า สี่สี่เก้า ไล่เรียงกันจนไปจนถึงประมาณเนี้ย ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็ปีปียี่สิบเอ็ดครับมี หนึ่งจุดหก รุ่น G เข้ามาใหม่ด้วยปียี่สิบเอ็ดคันนั้นราคาจะอยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ หนึ่งจุดหก G นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะอันนี้ไฮบริดก็มีครับไฮบริดผมมีสีขาวเนาะคันนี้รู้สึกจะติดจองรอปล่อยนะแต่ผมมีแบบนี้แหละปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับสีขาวเหมือนกันไมล์ประมาณแสนหนึ่ง ราคาอยู่ห้าสามเก้าอ่ะผ่อนประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย นะสีขาวมุกครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดแปด ไฮบริด smart มีนะครับ ไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะแล้วก็จะมีตัวมิดก็ด้วยตัวมิดก็จะมีกล้องถอยจอ touch screen เพิ่มเข้ามานะครับมีหลายคันนะใครสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับดูช่องนี้ช่องเดียวครบจบนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับนี่อันนี้ก็โฉม new เนาะนะอยู่ที่ฝ่าย service มีโฉม new แบบนี้หลายคันอยู่นะใครสนใจก็ทักมาได้ครับทะเบียนเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดนะเดี๋ยวขอดูภายในคันนี้ปีสิบเก้านะน่าจะเป็นปีสิบเก้าปลายปีครับเพราะว่าเบาะยังเป็นสีครีมอยู่นะเดี๋ยวขอเช็คเลขไมล์ คันนี้ ไมล์อยู่แสนหนึ่ง ถ้าไมล์แสนหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณสี่แปดเก้านะสี่แปดเก้าก็ผ่อนประมาณ แปดพันสามร้อย นะครับทะเบียนอะไรเนี่ยเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดนะส่วนคันนี้ครับสี่แปดเก้าไมล์อยู่ เก้าหมื่น คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับทะเบียนสี่เจ็ดสามศูนย์ นะสี่เจ็ดสามศูนย์เบาะดำคอนโซลดำแล้วนะไมล์ประมาณเนี่ย เก้าหมื่นแปด นะไมล์ เก้าหมื่นแปด ประมาณนี้ก็ เก้าหมื่นเจ็ด ขออภัยนะสี่แปดเก้าครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย นะหน้า new นะครับอันนี้โฉม new รถสวยเลยคันนี้เคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะไปดูรีวิวเดี่ยวได้นะครับพวงมาลัยถอดหุ้มอยู่นะครับเบาะดำคอนโซลสีดำแบบนี้แหละตามที่บอกไป นะครับปียี่สิบจะได้เบาะดำคอนโซลดำครับแล้วก็มีแอร์หลังแล้ว ช่วงล่างปีกนกคู่ครับเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะหาอัลติสสักคันครับทักมาได้เลยศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูคันต่อไปดีกว่าภายในมีอีกเยอะนะอัลติสครับคันนี้หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด สคบไม่มีด้วยนะครับเดี๋ยวขอ เอ่อขึ้นรูปขึ้นราคาให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเลขไมล์อะไรต่างๆให้นะครับมุมบนขวาทะเบียนหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะปีหนึ่งคันนะปีสิบเก้านะปีสิบเก้าโฉม new นะปีสิบเก้าโฉม new คันนี้รอปล่อยแล้วเป็นอัลติสครับ ซี เอ็น จี ฮะอนุมัติมาแล้ว นะคันนี้ครับหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง อัลติสเป็นปีสิบแปดนะ ซี เอ็น จี ครับไมล์ประมาณแสนเก้า สามแสนสามหมื่นเก้าพันเองนะแต่ติดจองรอปล่อยแล้วมาไวไปไวมากเลยนะอัลติส ซี เอ็น จี เดี๋ยวมาแล้วไปเลยอะนะครับไม่ต้องรออะไรนะมาแล้วไปเลยผมย้ำนะครับอัลติส ซี เอ็น จี เนี่ยนานๆมาทีนะรู้สึกว่าเข้ามาเนี่ยมีแต่รูปส่งให้ลูกค้าดูเขาจองกันแล้ว อ่ะมาดูฝ่าย service ครับมีอัลติสจอดอยู่ที่บอกไปนะครับหนึ่ หนึ่งจุดแปด S Sport Option นะ หนึ่งจุดแปด S Sport Option ครับคันนี้เลย สีเทาดำนะครับคันนี้ไมล์จะประมาณ คันนี้ไมล์ประมาณแสนแปดนะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน หนึ่งแปดห้านะครับมีชุดแต่งเดิมๆรอบคันครับสีเทาดำคันนี้ราคาถูกครับสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทเท่าสีขาวเลยไมล์น้อยกว่า ห้าพัน โลนะครับไมล์น้อยกว่าห้าน้อยกว่า ห้าพัน โลครับได้สีเทาดำผ่อน เจ็ดพัน นะฟรีดาวผ่อน เจ็ดพัน จบนะสนใจก็ทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูอีกหนึ่งคันครับจอดอยู่ตรงนู้นโฉมนิว นะโฉมนิวคันนี้ยังไม่ติดจองด้วยนะสองคันตะกี้ติดจองก็เลยไม่ให้ดูนะครับอ่ะคันนี้ มีไฟตัดหมอกด้วยหก สี่ สอง หนึ่งเฮ้ยสี่เจ็ดเก้านะครับสี่เจ็ดเก้าไมล์แสนสี่ครับนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย นะใครสนใจก็หน้านิวอะไรต่างๆมีให้นะครับครบถ้วนครับสำหรับ Altis ครับวันนี้พาดูโซนพร้อมใช้นะครับแล้วก็มาดูโซนที่ฝ่าย service ครับใครสนใจ Altis มือสองสักคันนะครับติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับหรืออยากได้เป็น ซี เอ็น จี แบบนี้ก็ออเดอร์ได้นะเดี๋ยวหาให้ นะวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดนะอัปเดต Altis ครับล้วนๆแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์นะพาพี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ววันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ